ความเดิมตอนที่แล้ว
เดี๋ยวท่ามันแปลกๆท่าคือเดี๋ยวนี่รำไทยเก๊กเหรอจ๊ะ โอ้อาจารย์สวัสดีจ้าอาจารย์เห็นเขาเปล่าอาจารย์ก็มาหาเองนะเหมือนมารอรับพลังปรับแป้งเย็นผสมรำไทยเก๊กของเราเลยนะจ๊ะเธอจ๋า ท่ามันประหลาดมากอะ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสวัสดีผมกับผม newzkung กับเกม Yandere Simulator นะครับผมใน part ที่ 30 ครับกับ update วันที่ 19 สิงหาคม 2559 นั่นเองนะครับผม update ใหม่นี้ก็มีเจ้าสิ่งนี้โผล่เข้ามานะครับผมซึ่งลักษณะคล้ายๆกับหุ่นกายวิภาคศาสตร์นั่นเองนะครับผมซึ่งมันเกิดจากบั๊กวิธีหนึ่งที่ผมเคยนำเสนอมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าใช้วิธีที่ต่างออกไปเล็กน้อยนะครับผมจนเกิดเป็นภาพที่เห็นได้นะครับซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรและเราจะเล่นอะไรกับบั๊กนี้ได้บ้างก็ไปลองดูกันดีกว่านะครับผม แล้วดูตอนที่เราขโมยข้อสอบหุ่นกายวิภาคศาสตร์ก็หันมามองเราด้วยโอ้ my god โอเคเราไปลองกันดีกว่านะครับผม reset วันใหม่นะครับโดยที่เตรียมมือไว้ดีๆให้อยู่ที่ปุ่ม \T ที่เป็นการเข้า Easter egg โหมดไททันนะครับผมซึ่งให้กด Easter egg นี้ตั้งแต่ตอนที่ขึ้นหน้าสว่างสว่างขึ้นมานะครับผมโดยที่ยังไม่จำเป็นต้องมีขึ้นข้อความให้กดปุ่มอะไรให้กดไปเลยนะครับผมแล้วก็ไปเช็คดูว่าห้องพักครูเปลี่ยนแปลงที่ผมว่าหรือไม่นะครับซึ่งถ้าคุณเร็วพอก็จะเห็นได้ว่าห้องพักครูอาจารย์เปลี่ยนแปลงไปบางคนนะผมเห็นแบบที่เห็นนะคือเป็นเหมือนสภาพเป็นหุ่นกายวิภาคศาสตร์อย่างนี้นี่เองนะครับซึ่งตามปกติแล้วอาจารย์จะไม่แปลงร่างนะครับผมแต่ในกรณีที่เราเร็วพออาจจะเป็นประมาณว่ามันประมวลผลไม่ทันไงว่าจะให้ครูไม่ใช่นักเรียนหรือว่าไม่ใช่ตัวละครที่แปลงร่างได้ทำให้ตอนเริ่มเกมมันประมวลผลไม่ทันแล้วก็กลายเป็นว่าเราแปลงร่างอาจารย์ไปนะผมซึ่งบั๊กนี้ก็ไม่ได้แสดงผลแค่อาจารย์เปลี่ยนร่างเป็นกายภาคศาสตร์เล็กๆเท่านั้นนะครับผมยังเห็นได้ว่ามีส่วนก้อนๆนี้อยู่3ก้อนเดาได้ใช่ไหมว่ามันคือก้อนอะไรมันคือก้อนผมนั่นเองนะครับผมก้อนกลมๆอย่างอยู่ในบ้านบอลเลยนะครับผม โคตรใหญ่อลังการเหมือนอาจารย์กำลังทำท่านั่นอยู่อะทำท่ากำลังตรวจข้อสอบอยู่นะครับผม ก็เราจะไปลองไปดูกันว่าชั้นล่างๆจะเห็นอะไรบ้างหรือเปล่านะที่ชั้น3เหนือห้องพักครูไป2ห้องนะครับผมก็จะพบกับกระดาษลอยได้กับ ใบหน้า โอ้แม่เจ้าแว่นตาดวงตาและทรงผมห้อยลงมาจากดาดฟ้ากระดาษลอยๆได้นะครับผมสรุปง่ายๆคือว่ามันเปลี่ยนร่างให้เป็นไททันแล้วก็ในส่วนของใบหน้าหน้าตามันก็ใหญ่ขึ้นแต่ตัวไม่ใหญ่ตามก็เลยเห็นเป็นแค่สภาพอย่างนั้นนะและร่างกายก็ค้างอยู่ที่ท่ากลางมืออย่างสวยงามนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าสังเกตตอนแรกดีๆจะเห็นว่าไททันมันเกิดขึ้นมาทีละตัวทีละตัวนะผมค่อยๆต่อแถวไล่เรียงกันมานะแต่เสมือนเราได้เห็นวิวัฒนาการของมนุษย์ที่เปลี่ยนร่างเป็นไททันนะครับผมสุดยอดมากๆเลยครับผมและเหตุผลที่ผมบอกว่ามันเป็นการใช้บั๊กเก่ามาเปลี่ยนแปลงวิธีการใหม่ก็เพราะว่าบั๊กนี้สามารถที่จะฟิวชั่น2 Easter egg พร้อมกันได้นะผมในการกดไททันโหมดก่อนแล้วค่อยกด Easter egg ใดก็ตามก็ได้อย่างเช่นกรณีนี้เรากด Spooky และไททันโหมดก็กลายเป็น Spooky ไททันนะผมที่เป็นโครงกระดูกยักษ์นะครับ สุดยอดมากเรือนร่างของยักษ์ที่กำลังค่อยๆก้าวเดินเข้ามาในโรงเรียน มันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินอะ ใช้โครงเธอใหญ่มากอะขอจีบได้ปะอะไรอย่างนี้ ลองคิดดูซิว่าเราจะเล่นอะไรกับการฟิวชั่น2 Easter Egg Mode ที่ไททันเป็นตัวตั้งได้ คือมันได้แค่ไททันนะครับผมกับ DK Mode ที่ได้เริ่มต้นก่อนอย่างอื่นมันทำไม่ได้ที่ผมลองนะ โอเค รู้สึกว่ามันก็ค่อยแหวกทางให้เราไม่รู้เพราะอะไรนะ แหวกทางให้เฉยเลยอ่ะ โอเค เรา Easter egg อื่นกันดีกว่านะครับผมจะว่าไปขอลองไปดูอาจารย์ก่อนสิอาจารย์เปลี่ยนแปลงไปยังไงหรือเปล่าอาจารย์มีโครงกระดูกเห็นโผล่มาแล้ว โอเค อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ขนาดไซส์เท่าเดิม3คนกับอีก3คนที่เป็น กลายเป็นโครงกระดูกยักษ์นะครับผมก็คือมันจะ bug เครื่องนึงที่เป็นขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับผมเลิศมากเริ่มต้นด้วยไททันโหมดผสมกับอีโบลาโหมดนะครับผมในส่วนของ sound รู้สึกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่เรากดความเร็วนะถ้าเกิดเรากดความเร็วที่เหมาะเจาะก็จะได้ sound ที่2ของ Easter Egg โหมดอันหลังแทนก็ได้แทนที่จะเป็นอันหน้าที่เป็นไททันนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดเรากดเร็วไปทั้งสองอันก็จะกลายเป็นว่าไม่มีเสียงเหมือนกันนะผมลองหลายรอบแล้วมันก็ได้ความแตกต่างกันไปนะครับผมนี่กรณีนี้เป็นหุ่นอย่างนี้เอาคาดได้หรือเปล่านะเสือคาดไม่ได้นะผมเดินทะลุผ่านเฉยเลยไม่เป็นไรไม่เกิดอะไรขึ้นเราประชันท่ากันหน่อยไหมจ๊ะข้าคืออีโบราจังไงจ๊ะเธอจ๋า โอ้โหเธอกางมือได้มากกว่าเราอ่ะเราอิจฉาเธอเหลือเกิน แล้วมีลูกศรขึ้นอย่างนั้นเหมือนอาจารย์สองคนที่เป็นไททันเห็นนะใช่ปะน่าใช่นะแต่ว่าไม่ทำอะไรเราหรอกเพราะเราคืออีโบราจังยังไงล่ะจ๊ะ แต่ว่าไปถ้าเกิดว่าไปหานักเรียนจะเป็นไงวะ เอาสภาพนี้ไปชนนักเรียนที่เป็นไททันเออว่ะต้องลองสวัสดีอาจารย์อุ๊ โอเคเราสามารถที่จะสร้างลูกบอลไททันของเราเองได้นะครับผมโดยที่สร้างได้ง่ายมากก็แค่เดินผ่านๆแล้วเขาก็จะกลายร่างเป็นลูกบอล <laughs> กลายเป็นก้อนเนื้อบิดไปบิดมาโอ้โคตรเลิศอ่ะโอ้โคตรเลิศอ่ะบางนี้ผมชอบโอเค สามารถที่จะเก็บแต้มก้อนพนักก้อนเนื้อรอบโรงเรียนได้ง่ายมากโอ้โหคนเดินเต็มเลยไปเราไปกิ้งเล่นกัน <laughs> กิ้งเล่นกันออกโอ้โรงเรียนออกโรงเรียนไปเรียบร้อยเลยครับผมเราจะสร้างไททันแล้วก็ออกไปจู่โจมโลกใบนี้นะผมในการสร้างก้อนเนื้อไททันไปสู้กันดีกว่า <laughs> จงกลิ้งไปสู่โลกกว้างนะครับผมทุกคน เดินไปไหนแล้วจ้าชนได้หมด ตรงกลางๆก็โดนแล้วเนี่ยโอ้โหเลิศอ่ะปกติมันโดนยากนะถ้าเกิดเป็นพวก ใช้โจมตีอาวุธอะไรเงี้ยมันจะโดนยากแต่ถ้าเกิดเป็น Easter egg หมดนี่โหโดนง่ายมาก ถูกใจมากจงกลิ้งออกไปเลยจ้าอยู่ในคุณจ้างหายไปแล้ว <laughs> กลิ้งออกทะลุบ้านไปเรียบร้อยนะครับผมดูสภาพไปแล้วอะ คนอื่นมันอยู่นอกโรงเรียนเราเก็บไปได้อะเสียใจอะว่าจะมาถ่ายรูปซะหน่อยอะหายไปหมดเลยโอ้ตรงนี้มี ซากิกับหัวเขียวอีกคนนึง <laughs> หัวตึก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 หมุนไปหมุนมา โคตรเลิศอ่ะโอ้ผมชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะลอง Easter egg อื่นกันดีกว่าเอาอะไรต่อดีนะเอาเป็นไททันโหมดผสมกับ Bad Time Mode แล้วกันนะครับผม ไปก็จริงๆแล้วรอบ2ไม่ต้องรีบมากก็ได้เราสามารถที่จะกดรอบแรกขึ้นไททันก่อนแล้วกดรอบ2อีกทีหนึ่งได้นะครับผมมาดูกันซิว่าไททันจะสู้กับลำแสงแกสเตอร์ของเราได้หรือไม่ ปิ้วปิ้วรู้สึกจะยิงไม่โดนปะ <laughs> ยิงยากแหละเรามายิงดาดฟ้าได้ไหม มาเลยนี่คือพลังของปืนแกสเตอร์ทะลุไปหมดเลย มันยากตรงที่ว่าตำแหน่งที่จะยิงให้โดนให้ตายมันเราดูไม่ออกอ่ะเพราะว่ามันเป็นไททันอ่ะเราใช้โครงกระดูกได้ <laughs> โอเคโครงกระดูกพอใช้จากดาดฟ้าจะเห็นว่ามันเป็นแบบพุ่งอยู่ตรงกลางอากาศแล้วก็ลงมาข้างล่างนะปกติจะเห็นเป็นอยู่ใต้ดินแล้วก็เหมือนพุ่งจากดินขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะผมอินดี้ไปอีกแบบ ลองโครงกระดูกบนพื้นไหมเอออยากรู้เผื่อได้เผื่อได้เผื่อฟุกนะครับผมได้ปะเข้ามาเลยอุ้ยได้เฮ้ยได้เว้ย <laughs> กิ้งไปแล้วครับผมโอ้ my god มันได้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะแต่ว่ามันมีจุดที่โดนอยู่แน่ๆนะครับผมแต่ไม่รู้อยู่ไหนกันแน่แล้วก็ใช้วิธีการเอาโจมตีเยอะๆเข้าว่านะผมว่างั้นก็ได้โอ้ดูหน้าดิ เขาชอบหน้าไททันตอนที่แบบล้มแบบหมุนหมุนเป็นเกลียวอ่ะโคตรเลิศอ่ะเอาพวกนายเร่เข้ามารับพลังกระดูกของแซนได้แล้วจ้า กิ้งไปเลยจ้าอย่างนั้นแหละ <laughs> ดีมากโอ้ยโอเคเดี๋ยวเราจะลองใหม่นะผมขอลองถ่ายจากดาดฟ้าแล้วลองตั้งกล้องไว้ดูนะเพราะว่าเรารู้ว่า command ไอ้ \6 teleport มันเป็น teleport มาคือมันเปลี่ยนไป patch ใหม่จะเป็น teleport มาที่หน้าโรงเรียนแทนนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะขึ้นไป เดี๋ยวนะเอาไหมโอเคตั้ง bad time mode ขึ้นไปดาดฟ้าเสร็จแล้วตั้งกล้องประมาณนี้แหละแล้วผมจะดูว่าไททันจะเป็นยังไงบ้างเมื่อเราใช้ bad time mode จากข้างล่าง มุมมองผมว่ามุมมองโอนี้โอเคนะโอเค \6 นี่ลงมาแล้วครับผมแล้วก็แซนอยู่ข้างล่างแล้วก็ประจำที่นะผมแล้วก็ไปโครงกระดูกนะผมอารมณ์เหมือนกับว่า คนเหยียบเลโก้นะไททันเหยียบโครงกระดูกแล้วก็จู่ๆก็ล้มลงไปเนื่องจากว่าเจ็บเท้าแล้วก็กลิ้งหลุนลงไปโอ้โคตรเลิศอ่ะโอ้แม่งมุมกล้องมันดีมากโอ้ลงไปเลยค่อยๆล้มไปทีละคนทีละคนเลยโอ้โห <laughs> อลังการงานสร้างอย่าขวางสินายจ๋าเนี่ยมันจะหนีทำไมวะ มีการแบบเปิดทางตรงกลางให้ไม่ยอมเข้ามาคืออะไรเข้ามาสิบูโดบูโด บูโดนำหน้าไม่ยอมเข้ามา กลัวใช่ไหมล่ะเอาไงดีวะโอเคไปใกล้หน่อยไปใกล้หน่อยไม่โดน <laughs> โอเคโดนละต้องสุ่มแบบโอกาสโดนมันแค่นิดเดียวอะคือแบบไม่รู้มันโดนตรงไหนกันแน่โดนเพราะอะไรโดนขาโดนไข่โดนส่วนไหนกันแน่ นี่โอเคโดนแล้ว <laughs> ไม่โดนดิบูโด สภาพไม่เหลือความเป็น martial art master แล้ว <laughs> ค่อยๆกระจายทีละคนทีละคนนะผมคนหนึ่งออกไปหมดแล้วอ่ะทำไมมันกระจายหมดวะเสียใจอ่ะ โอเครอยเลือด <laughs> และแอ่งเลือดเนี่ย เยอะมากไหลเป็นแบบกลางอากาศนองทั่ว โอเคอุ้ยสวัสดี เอาไงต่อดีลองฟิวชั่นกับโหมดอื่นไหมเอาไททันโหมดผสมกับโซโน่โหมดนะผมหรือชิโน่โหมดนะครับผมโหมดไหนที่มีพลังในการฆ่าเราต้องลองให้หมดนะครับผมลองซิใช้ได้ปะพลังปะแป้งอุ้ยปะแป้งได้จริงๆด้วย อย่างนี้ก็เสร็จสิครับโอเคเดี๋ยวมาประจำที่เดิมนะแล้วก็ลองถ่ายจากข้างบนดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะผมน่าจะเลิศอ่ะ มาตั้งกล้องไว้นะผมลองไอ้ cyborg mode แล้วแต่มันไม่ work นะเราลองโหมดนี้กันดีกว่ามาอยู่ข้างล่างเห็นนะครับผมแล้วก็ปล่อยลำแสงปรับแป้งเย็นโอ้โหโหมดนี้เลิศกว่าเดิมอีกอ่ะมันเล็งง่ายมันเล็งตรงกลางๆกับขาก็ได้แล้วอ่ะ โอเคจงหมุนไปซะพวกนายทุกคนจงกลิ้งหลุนไปทั่วทั้งโรงเรียนซะโอ้ combo หนักมาก oh my god กระจายทั่วโรงเรียนแล้วครับอย่าต้องหนีอย่าพวกนี้สิ โอ้สุดยอดอ่ะ oh my goodness กลิ้งหลุนๆกันทั่ว กลิ้งกันไปทั่วโอ้แล้วผมไอ้นั่นโคตรเด่น โอเคดีมากอ่ะ เป็นบั๊กที่ดีมากหวังว่า patch หน้าจะมีโหมดอื่นให้เราได้เล่นบ้าง ในการเป็นตัวตั้งตัวตีอะไรอย่างงี้เหมือนกับโหมดนี้นะผมดูสภาพผมแบบ ต้องบอกว่าผมอยู่ทรงมาก ไม่ว่าจะหมุนไปทางไหนก็ตามผมก็ยังคงตั้งตรงเสมอเรียบสวย อยู่อย่างนั้นนะครับผมเลิศมากผมมีข้อสงสัยนิดหน่อยนะครับผมว่าพวกเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเวลาเข้าเรียนแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นนะตอนแรกที่ผมพาไปดูก็คือมันมีเป็นเหมือนกับการนั่งมันยักษ์ครึ่งตัวก็คือผมดวงตาแว่นตามันยักษ์อยู่ข้างบนเห็นอยู่ว่าทำงานอยู่อะไรเงี้ยแต่แค่ร่างกายนิ่งเฉยๆแล้วก็เอามือกลางเป็นกายภาคศาสตร์อย่างนี้นะผมก็สงสัยว่าถ้าเกิดขึ้นเวลาเรียนแล้วพวกนี้มันจะเดินไปเข้าห้องเรียนยังไง <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นนะเราก็มาลองดูกันดีกว่านะผมรอเวลาเข้าห้องเรียนนะครับผมเป็นโมง15 นาทีนะอีกนิดเดียวนะแล้วก็จ้องหน้าเธอต่อไปนะแล้วก็อุ้ย ใครใหญ่ๆนั่นมันอาจารย์พละใช่ไหม <laughs> ใช่ปะโอเคอาจารย์พละก็มาเดี๋ยวนะ <laughs> นั่นคือทำท่า fit and firm ไหมเอากำลังกายโอเคหันแล้วแต่นิ่ง หันนะผมหันมันก็จะไปเข้าห้องเรียนเก้าอี้เก็บแล้วแต่นิ่งอ่ะไหมอ่ะอ๋อมีการเอียงหน้ามันหลบกล้องอายกล้องของเธอจ๋าเดี๋ยวลองกดส่งรูปภาพซิส่งไม่ได้มันไม่ขึ้นหน้า ฮัลโหล อุ้ยโอเคไปแล้ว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 โอเคเราจะดูว่ามันจะเกิดอะไรเอา เดี๋ยวมันเข้ามุม ฮัลโหลเธอจ๋าไม่เข้าไปสอนนักเรียนเหรอจ๊ะเธอจ๋านักเรียนเป็นไททันหมดแล้ว <laughs> นี่เห็นแต่มือ ทุกคนเข้ามุมแอบมุม กลัวเหรอกลัวเห็นคนอื่นตัวใหญ่แล้วเราตัวเล็กไม่เหมือนตัวอื่นใช่ไหมล่ะเลยกลัวเอาไปละ ผมกดเร่งความเร็วแล้วมันไป <laughs> โอเคอุ้ยไปไปเว้ยไปเว้ย <laughs> อ่ะดูแบบนิ่งสงบไปแล้วไปจริงๆเว้ยโอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์กลางมือแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวไป ด้วยท่าโผล่ <laughs> แล้วก็มาอยู่ตรงมุมนี้คืออะไร Oh my god แล้วก็เดี๋ยวนะมาเรียงแถวกันโผล่นี่คืออะไร What อาจารย์ ต่อแถวกันโผล่ โคตรเลิศอ่ะมุมกล้องนี้โคตรเลิศอ่ะโอ้มีการหันมองอย่าเพิ่งหันมองสิแต่ถ่ายรูปคู่กับพวกเธอไงหันหน้าด้วยกันตรงๆอย่างนั้นแหละแฉะขำแบบคือเหมือนอาจารย์พยายามจะเข้าห้องเรียนได้นะครับผมแต่ว่า อาจารย์แบบทรงตัวยากเพราะว่า อาจารย์ขึ้นตอนเราหัวเราะอาจารย์ขึ้นนะว่า คือเราต้องกดเลขความเร็วถึงจะไปอะตอนหัวเราะอาจารย์ขึ้นเหมือนกับจะโกรธเราแต่ว่ามันไม่โกรธเราเนื่องจากมันงงว่าอยู่ไหนวะหาไม่เจออะไรอย่างงี้ ในกรณีนี้คือมันหัวมันอยู่ข้างบนไงของจริงหัวของจริงอยู่ข้างบนลอยอากาศอยู่ อาจารย์ก็พยายามประคองร่างกายตัวเองไว้ไปห้องเรียนให้ได้นะครับผม ต้องกระตุ้นอาจารย์นิดนึงอะไรอย่างงี้นะ ดูสภาพอาจารย์แต่ละคน ค่อยๆขึ้นบันไดไปสอนนักเรียนที่เป็นไททันไปเรียบร้อยแล้ว ยังไงไปแล้วไปจริงๆเว้ยโอเคไหนดูซิจะไปรอดหรือไม่จะไปรอดหรือไม่ลุ้นกันดีกว่าโอเคมีทรายมีเซนิดนึงนะครับผมแต่อาจารย์คุมสติไว้อยู่ได้แล้วก็ คงไปรวมตัวกันในก้อน <laughs> สภาพนี้คงมองไม่เห็นว่าอาจารย์อยู่ไหนแล้วแหละหายไปแล้วอยู่ในกองนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม อาจารย์คนหนึ่งก็พยายามยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วน่ารักอ่ะอาจารย์ดูพยายามมากขนาดที่แบบเหมือนอารมณ์วันว่าโดนฉีกกระชากร่างจนเหลือแต่ <laughs> เขาเรียกอะไรกล้ามเนื้อแล้วแหละแต่ว่ายังคงมาสอนนักเรียนต่อไปได้นับถืออาจารย์จริงๆเลย <laughs> เสียดายที่ห้องเราไม่ใช่อาจารย์ที่เป็นกล้ามเนื้อเป็นอาจารย์ทั่วไปอ่ะไม่งั้นถ้าเกิดว่าช็อตนี้ได้เห็น หน้าอาจารย์
Please try to make it to class on time.
กล้ามเนื้อซูมมานี่เจอคงจะฮามาก
Take your seat.
โอเคขอลองดูนะว่าถ้าเกิดว่าหลังเวลาพักหรือเลิกเรียนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์จะกลับไปที่ห้องพักครูหรือเปล่า นะมา โอเคครับนี่ก็อัพเกรดไป แล้วดูซิอาจารย์กล้ามเนื้อเหล่านั้นจะลงมา หรือไม่ออกมาจากห้องพักครูนี่ออกมาแล้ว นำมาเลยครับผมนำมาเลยจะตามเธอไปครับผมโอเคมีเอียงเอียงนิดนึงไม่เป็นไรมีขาบางๆนิดนึงไม่เป็นไร ขาใหญ่มากผู้ชายขาใหญ่มาก โอเคอาจารย์ทั่วๆไปและอาจารย์กล้ามเนื้อก็มารวมตัวกันที่ห้องพักครูนะครับผม มานั่งจำที่ที่เดิมที่คุ้นเคยไอ้ลูกศรสีชมพูก็ยังอยู่นะครับผมบอกตำแหน่งของอาจารย์ที่เป็นกล้ามเนื้อได้เลย <laughs> คือเห็นสังเกตลูกศรนะครับผมมันจะไหลตามจุดที่อาจารย์อยู่อะรู้ได้เลยว่าอาจารย์จะมาเมื่อไหร่ครับผมเป็นเหมือนเข็มทิศบอกทางโอเคต่อไปผมขอลองการใช้ไททันโหมดผสมกับอีโบลาโหมดแล้วก็เอาการ spawn เหยื่อมาลองดูนิดนึงนะครับผมก่อนหน้านี้ผมเคยทำไอ้ bug ที่เขาเรียกว่า Dead Alive Git นะครับผมซึ่งเป็น bug ที่ผมเคยเปลี่ยนร่างเป็นอีโบลาจังกับตอนที่เป็นชิโน่จังตอนแรกสุดที่ช่วงคลิปปรับให้สงกรานต์นะครับผมช่วงนั้นที่ผมทำก็คือผมฆ่าทุกคนแล้วก็คนสุดท้ายที่ผมจัดการอ่ะก็คือบุรินจังดาดฟ้าผมฆ่าเธอไม่ได้เพราะว่ายันเดได้ไปตั้งค่าไว้ว่าถ้าเกิดจำนวนคนตายถึงเท่านี้แล้วจะไม่สามารถที่จะฆ่าต่อได้นะครับผมในกรณีนี้ รู้สึกว่าถ้าเกิดเราฆ่าคนด้วยวิธีนี้คืออัญเชิญมาเรื่อยๆแล้วฆ่ามิโดริกุนจังต่อเนื่องนะครับผมจะเป็นการนับการฆ่าเช่นเดียวกับการฆ่านักเรียนทั่วไปนะครับผมก็คือถ้าเกิดผมอัญเชิญแล้วกดเดินไปฆ่าอย่างเงี้ยทั้ง40 ครั้ง 40 รอบนะครับผมจะเป็นการเข้า Dead Alive Glitch อีกครั้งหนึ่งนะแล้วผมจะไปลองดูอันนี้เพื่อลองอะไรนิดหน่อยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆผมยังคิดได้ไม่มากนะแต่ว่าก็เผื่อคิดได้เรื่อยๆก็คือทำบั๊กนี้ให้ดูก่อนแล้วเกิดใครเสนอไอเดียอะไรกับการทำ Dead Alive Glitch ที่ว่านี้ก็เสนอกันมาได้นะเดี๋ยวผมจะลองทำดูว่าจะเจอบั๊กอะไรอีกหรือเปล่าที่น่าสนใจบ้างนะครับผมแต่ตอนนี้นึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่เอาว่าเราฆ่าก่อนนะไปเรื่อยๆนะวนมัน 3-4 นาที <laughs> อดทนนะกดคลิก ชิปจนกระทั่งนิ้วเป็นตะคริวไปข้างหนึ่งเลย เราจะรู้ว่าเราทำได้ก็ต่อเมื่อเราเดินไปหาแล้วไม่ตายอันนี้เห็นนะครับผมมันจะขึ้นประมาณนี้ก็คือโจมตีต่อเนื่องแต่ว่า กุรินจังที่เป็นร่างไททันไม่ตายนะครับผมที่ผมจะลองก็คืออยากรู้ปฏิกิริยาของอาจารย์ที่ห้องพักครูนิดนึงนะในตอนแรกอาจารย์ที่เป็นหุ่นไม่มีปฏิกิริยากับEaster egg นี้โอเคแต่ว่ารอบนี้มีปฏิกิริยานะครับผมที่เห็นนะเราไปใกล้แล้วมันก็ขึ้นเสียงกรีดร้องพร้อมกับควันขาวๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม โอเคผมอยากได้หน้าที่ฟุ้งฟริ้งกว่านี้หน่อยเพื่อ เอามาประกอบคลิป <laughs> โอเคส่วนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นพิเศษนะแค่ว่าเราต้องการเอามาเป็นภาพโปรโมทหรือไม่ก็เป็นภาพปกคลิปนะครับผมก็เลย เอาพลังปล่อยควันมาลองดูว่าอยู่ตรงกลางนี้ได้โอเคได้ <laughs> กลิ่นตัวนี่แบบช่างหอมหวนเหลือเกินแล้วปล่อยกลิ่นตัวไปเรื่อยๆด้วยพลังแห่งอีโบราจังกลิ่นตัวอีโบราช่างหอมเหลือเกิน <laughs> แต่ตั้งกล้องนะแต่ประเด็นคือถ้าเกิดตั้งกล้องแล้วปั๊บมันจะติดตรงกลางไอ้เจ้ากล่องหนังสือตรงกลางคือใครมาวางหนังสือตรงกลางกับขวดแก้วน้ำตรงกลางวะเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะเสียใจอ่ะโอเคสุดท้ายนะครับผมขอลองอีโบลาจังแต่ที่ไม่เป็นไททันนะรอบนี้เราจะใช้ Dead Alive Mode ที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยเอาไป ลองหาบั๊กอื่นดีกว่านะโอเคก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้หน้าตาเราดูดีขึ้นนิดนึง <laughs> หน้าเราไม่ขาวโบ๊ะเกินไปไม่แบบปะแป้งเย็นมากเกินไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะผมก็คืออัญเชิญฆ่าอัญเชิญฆ่าอัญเชิญฆ่าไปเรื่อยๆนะครับผมทำเหมือนเดิมนะครับผมก็คืออัญเชิญปั๊บก็เดินไปฆ่าอัญเชิญปั๊บเดินไปฆ่าเรื่อยๆนะเดี๋ยวลองดูซิถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญแล้วก็เราแบกศพ กุรินจังเสร็จแล้วถ้าเกิดเราอัญเชิญทีจะเกิดอะไรขึ้น โอเคอัญเชิญ <laughs> ยังค้างท่าโอ้โอเคเลิศกันนะแล้วค้างท่าแบกกุรินจังนะครับผมอารมณ์กำลัง ดีกีตาร์กำลังจะดีกีตาร์อะไรอย่างงี้นะวิ่งฆ่าจนเบื่อแล้ว ลองเอาดาบฟันฆ่าบ้างไหมโอเคอัญเชิญมาปั๊บฟาดหน้าหลับครับ อุ้ย ถ้าหลับเป็นท่าคุกเข่าเฉยคืออะไร โอเคแล้วเราก็ค้างไปเฉยเฮ้ยอย่าค้างดิอุตส่าห์เดินไปเดินมาค้างนานแล้ว โอเคแล้วพอเราวาร์ปมาแล้วกุรินจังตามมันด้วยมานั่งคุกเข่าที่เดิม บอสไปไม่ได้ติดกลางโอเครีใหม่รอบฆ่าจนกระทั่งฆ่าไม่ได้แล้วนะครับผม ลองกด อัญเชิญมาทีแล้วก็ enable sanity mode เสร็จแล้วปั๊บ มาฟันท่านี้สิจะค้างไหมถ้าทำแบบนี้จะค้างอีกไหมแต่ทำให้เราค้างอีกไหมเดี๋ยวลองดูสิ โอเคกดล้มแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้กำลังคิดบั๊กอยู่นะทำไงต่อไปดี <laughs> นึกไม่ออกแล้วเนี่ยอุ้ยมันศพไหลตามได้ ศพไหลตามเหมือนไหลๆนิดนึงนะ โอเคเมื่อกี้ยังคิดไม่ออกจะเล่นมุกอะไรดีแล้วลองเราใช้วิธีการกดค่าโอเคกดค่ารู้สึกเรากดค่าแล้วมันจะตายก่อนที่เราถึงตัวมันคือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเกิดอาการเหม็นตายเกิดขึ้นนะครับผมคือแบบว่าแค่กลิ่นตัวก็ตายแล้วไม่จำเป็นต้องลงมีดหรอกนะอะไรอย่างงี้นะครับผมเนี่ยเขาไปหาปั๊บตายแล้วยังไม่ทันได้แทง <laughs> ตายซะแล้ว แบบว่าเหม็นมากเหม็นจนต้องชิงตายก่อนที่จะโดนแทง เมื่อกี้แทงหน้าได้ลองแทงหลังแทงหลังได้ปะแทงหลังนะครับแทงหลังจะอึ๊บ <laughs> แทงเต็มหน้าเลยเอาค้างแล้ว ค้างไปอีกแล้วอ่ะลองกดเลข5ดิเลข5ล้มโอเคล้มได้ปะถ้าเกิดล้มแล้วอาจจะ หลุดออกมาจากการค้างโอเคหลุดแล้ว แล้วมิโดริคุนิจังก็ตามมาด้วยโอ้โอเคโอเค ทำอะไรกับไอ้เจ้ามิโดริคุนิจังที่ตามมาอย่างนี้ได้หรือไม่มันควบคุมยากกว่าเดิมเยอะคือมันติดบั๊กไปแล้วอ่ะ เรานึกสิเราทำอะไรได้กับมันบ้าง <laughs> นึกไม่ออกว่ะ โอเคผมขออนุญาตทิ้งบั๊กเมื่อกี้นี้ไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาวิธี เล่นบั๊กนั้นอีกทีหนึ่งค่อยว่ากันว่าจะทำไงให้มันน่าใจกว่านี้ดี <laughs> คือมันติดบางอย่างที่ผมจริงๆผมว่าผมนึกไอเดียออกแต่ผมทำไม่ได้เนื่องจากมันเหมือนกับว่าขั้นตอนบางอย่างผมทำผิดพลาดไปอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยขอค้างไว้แค่นั้นก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับเกม Yandere Simulator นะครับผมใน part นี้จบแค่นี้นะครับไปต่อกันใหม่คราวหน้ากับบั๊กหน้าหน้านะครับผมโอเค see you ทำนะครับไปละบ๊ายบาย
Get out.